สวัสดี FC คอบอลและสมาชิกในครอบครัวเทพบอลของผมจานบาสเทพบอลทุกท่านทุกคนนะครับยังคงสดชื่นอย่างที่ฝันเหมือนเดิมครับสมาชิกในครอบครัวเทพบอลของเราแตกทุกวันจริงๆซุปเปอร์ VP แตกมาแล้ว8วันติดๆครับใครที่อยู่ในครอบครัวเทพบอลตามกันไปยินดีด้วยทุกคนครับส่วน FC หน้าช่องครับทำคลิปหน้าช่องแตกมาแล้ว6วันติดๆครับเมื่อวานนี้หน้าช่องนี้อาจจะไม่ทำแต่ช่อง4ช่อง5ตัวผมทำไว้ให้เมื่อวานนี้ก็แตกกันอีกแล้วฉะนั้นครับทุกท่านที่ดูคลิปผมอยู่นะครับแล้วต้องการเป็น FC กันนะครับชื่นชอบในบทวิเคราะห์วิจารณ์กันกดติดตามไว้ของผมไว้เลยทุกแพลตฟอร์มครับ search ว่าบาสเทพบอลครับกดติดตามเข้าไว้ครับผมมีแนวทางให้ทุกวันและถ้าเกิดอยากได้มากกว่าตัวหน้าช่องครับที่แตกกันทุกวันคือเข้ามาอยู่ในครอบครัวเทพบอลครับถ้าคุณอยากได้ครอบครัวกีฬาดีๆนะครับมีความมั่นคงปลอดภัยเชื่อถือได้ที่สำคัญมีความแม่นยำให้เข้ามาในครอบครัวเทพบอล VP ของผมได้เลยเพื่อนชวนทุกท่านครับในทุกวันนะผมทำคำอธิบายไว้แล้วใต้รูปโปรไฟล์ทำตามนั้นคลิกเข้ามาเป็นเพื่อนกันได้เลยนะครับมารับแนวทางดีๆครับทั้งฟุตบอลครับฟุตบอลสดฟุตบอลเอเชียฟุตบอลยุโรปคัดให้ครบจบในที่เดียวชนิดกีฬาอื่นเราก็มีให้นะครับที่สำคัญเข้าฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับสำคัญเหนือสิ่งอื่นใดเลยการดูแลสมาชิกครับคนอยู่สปอนเซอร์ไหนมานะครับไม่มั่นคงไม่ปลอดภัยนะครับมาอยู่กับผมได้เลยนะครับมีความมั่นคงปลอดภัยไว้ใจได้ยิ่งมีปัญหาทุกอย่างผมจัดการให้ทุกกรณีนะครับวันนี้สวัสดี FC พี่น้องกันอีกครั้งครับค่ำคืนวันศุกร์นะครับที่ 26 ธันวาคม 2568 ครับเริ่มต้น Boxing Day กันแล้วนะครับในค่ำคืนวันนี้นะครับคัดสรรฟุตบอลมาให้เหมือนเดิมออเดิร์ฟหน้าช่อง 3 ออเดิร์ฟเอาไปแยกเน้นจัดหนักกันที่เหลือมาเอาในครอบครัวได้บอลอย่างที่บอกครับทุกคลิปเลยว่าหน้าช่องเป็นเพียงแค่ออเดิร์ฟเป็นเพียงแค่น้ำจิ้มของแท้ของจริงในครอบครัวเทพบอลครับคัดสรรมาให้แล้วจะเลือกแนวทางไหนบ้างนั้นรับชมได้ในคลิปนี้ครับคู่แรกในค่ำคืนวันนี้ครับมากันที่ศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะเริ่มต้น Boxing Day นะครับไปที่โอลด์แทรฟฟอร์ดครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับจะเปิดบ้านต้อนรับการเยือนของนิวคาสเซิลยูไนเต็ดครับคู่นี้ก่อนเกมแมนยูรั้งอันดับที่ 7 ของตารางพรีเมียร์ลีกครับส่วนนิวคาสเซิลรั้งอันดับที่ 11 ตารางพรีเมียร์ลีกณตอนนี้นะครับคู่นี้ต่างประเทศมองว่าไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบนะครับเสมอไหนเสมอกันอีกหนึ่งทางเลือกที่คู่นี้ต่างประเทศเขามองว่ามองบน over score เต็มเวลาเนี่ยต้องทำกัน3สกอร์ขึ้นไปถึงจะยิ้มกันได้สำหรับกองเชียร์เฉพาะกิจแนวทางนี้น่าเลือกเชียร์มากๆครับวันนี้ไม่ต้องไปทั้งหน้าบ้านและหลังบ้านนะครับน่าเลือกมองบน over score เต็มเวลามีเหตุผลให้นะครับแมนยูนะครับได้เปรียบที่เล่นในบ้านต่อหน้าแฟนบอลไม่กลัวใครอยู่แล้วแต่ฟอร์มการเล่นนิวคาสเซิลดูดีกว่าในช่วงหลังๆนะครับผมมองว่าวันนี้ตัวผู้เล่นแมนยูขาดแกนหลักพอสมควรเหมือนกันไปติดทีมชาติก็มัสราวีนะครับเดียโลนะครับแล้วก็ทางด้านของไบอันเอมโบโมที่ไปเล่นแอฟริกันเนชั่นคัพส่วนที่เหลือก็มีตัวผู้เล่นบาดเจ็บแกนหลักด้วยครับบูโน่เฟเนสเจ็บต้องใช้ตัวสำรองลงนิวคาสเซิลก็เจ็บพอสมควรเหมือนกันโกกนิกโปครับแล้วก็ตัวผู้เล่นแกนหลักไปรับใช้ชาติแล้วก็เจ็บพอสมควรเหมือนกันต่างเจ็บนะครับแต่ก็นะครับขนผู้เล่นมาที่แบบว่าไม่ค่อยสมประกอบทั้งคู่วันนี้คิดว่าเปิดหน้าแลกกันมันอย่างแน่นอนฉะนั้นครับผมคิดว่าการทำสกอร์ในช่วงหลังทำสกอร์กันเยอะด้วยในการเจอกันมามีแน่ๆ3ประตูวันนี้ครับเลือกเชียร์มองบน over score เต็มเวลาไม่ทำให้ทุกคนผิดหวัง นะครับคู่ที่2ครับมากันที่เดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษนะครับโคเวนทรีซิตี้ครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของสวอนซีซิตี้ครับก่อนเกมโคเวนทรีอันดับที่1ของตารางครับส่วนสวอนซีอันดับ19ของตาราง เดอะแชมเปี้ยนชิพณตอนนี้นะครับวันนี้หน้าเสือต่างประเทศก็มองว่าโคเวนทรีซิตี้ครับเปิดบ้านได้เปรียบบังคับชนะเท่านั้นกองเชียร์พวกเขาถึงจะเฮถึงจะยิ้มกันได้ครับ1ประตูเฮ1มุม2ประตูเฮเต็มๆแนวทางกระแสที่อยากให้ไปผมชอบที่จากฝูงอย่างโคเวนทรีซิตี้มากกว่านะครับพวกเขาได้เปรียบทุกอย่างอยู่แล้วฤดูกาลนี้ครับเรื่องคุณภาพนักเตะวันนี้ได้เปรียบที่เล่นในบ้านด้วยฟอร์มการเล่นก็ดูดีกว่าทางด้านของสวอนซีนะครับผมมองว่าวันนี้เป็นบอล one way ครับโคเวนทรีซิตี้บุกเข้าใส่อย่างแน่นอนถ้าอยากเป็นแชมป์อยากเลื่อนชั้นขึ้นสู่พรีเมียร์ลีกจำเป็นต้องหาชัยชนะใน Boxing Day ให้ได้เยอะที่สุดผมมองว่านะครับและมีโอกาสที่ดีครับลูกทีมของแฟรงค์แลมพาร์ดเล่นดีกว่าอยู่แล้วคิดว่ามีแน่ๆ1ประตูลุ้นไม่2กินเต็มเท่านั้นฉะนั้นครับคู่นี้ไปที่ สวอนซีซิตี้นะครับคู่ที่3ครับออเดอร์ปิดท้ายสำหรับหน้าช่องครับเรามากันที่นะครับเลสเตอร์ซิตี้ครับจิ้งจอกสยามจะเปิดบ้านต้อนรับการเยือนของวัตฟอร์ดนะครับคู่นี้ก่อนเกมเลสเตอร์อันดับ13ของตารางครับส่วนวัตฟอร์ดอันดับที่10ของตาราง เดอะแชมเปี้ยนชิพณตอนนี้ครับวันนี้ความได้เปรียบนะครับต่างประเทศเขามองว่าหน้าเสือเนี่ยเลสเตอร์ได้เปรียบครับบังคับชนะเท่านั้นกองเชียร์พวกเขาถึงจะเฮถึงจะยิ้มกันได้ครับแนวทางกระแสที่อยากให้ไปคู่นี้จากการวิเคราะห์มาผมชอบที่ทีมเยือนอย่าง วัตฟอร์ดมากกว่านะครับถึงแม้เลสเตอร์ซิตี้ได้เปรียบที่เล่นในบ้านต่อหน้าแฟนบอลของพวกเขาครับแต่คุณภาพนักเตะและฟอร์มโดยรวมนะครับวัตฟอร์ดสู้ได้เลยนะครับเลสเตอร์ซิตี้ฤดูกาลนี้ฟอร์มกระท่อนกระแท่นพอสมควรมีชนะและก็หลุดเสมอหลุดแพ้บ่อยครั้งเหมือนกันวัตฟอร์ดนะวัตฟอร์ดในตอนนี้นะครับถ้าไปดูจริงๆครับใน10เกมหลังสุดของพวกเขาหลุดแพ้เพียงแค่เกมเดียวฟอร์มกำลังดีมากๆและมีลุ้นนะเพย์ออฟเลื่อนชั้นด้วยในฤดูกาลนี้ผมมองว่าค่อนข้างสูสีคู่คี่จริงๆนะครับผมมองว่าบุกมายันเสมอกับทางด้านของเลสเตอร์ได้แล้วก็ชัยชนะหาชัยชนะก็มีสิทธิ์เหมือนกันมองว่าสู้ได้ครับวันนี้ไม่แพ้ครับให้เลือกเชียร์ด้านของวัตฟอร์ดไปไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังครับสรุปออเดิร์ฟ3ออเดิร์ฟหน้าช่องนะครับวันนี้เอาไปแยกเน้นจัดหนักกันครับมองบนเต็มเวลาคู่ระหว่างแมนยูกับนิวคาสเซิลครับจะทำ3สกอร์ขึ้นไปมองโคเวนทรีซิตี้อย่างน้อยจะเฉือนชนะทางด้านของสวอนซีซิตี้ได้1ประตูและมองวัตฟอร์ดครับวันนี้จะบุกไปไม่แพ้ให้กับทางด้านของเลสเตอร์ซิตี้ผมมองว่าอย่างนั้นนะครับสุดท้ายฝากไว้เหมือนเดิมแนวทางบทวิเคราะห์วิจารณ์ที่ผมให้ไปกับทุกท่านในทุกวันครับให้ด้วยเหตุผลฟุตบอลข้อมูลฟุตบอลเรามีความน่าจะเป็นของเกมนั้นๆครับไม่ใช่เปิดคลิปมาทำคลิปแบบมั่วซั่วตัวเหลงทำคลิปแบบนั้นผมไม่ทำอย่างแน่นอนผมให้ด้วยข้อมูลความน่าจะเป็นซึ่งผมมีบทวิเคราะห์วิจารณ์ให้รับชมรับฟังเมื่อสักครู่นี้ฝากกันไว้และฝากกันไว้สุดท้ายเลยครับอยากได้เพิ่มเติมมากกว่าหน้าช่องครับของแท้ของจริงในครอบครัวเทพบอลมารับซุปเปอร์ VP ในทุกวันแตกทุกวันหากินหาใช้ในช่วงปีใหม่กันได้เลยกับทุกคนกับทุกวันจริงๆครับปัดขวาใต้รูปโปรไฟล์มีคำอธิบายอยู่ทำตามนั้นคลิกเข้ามาเป็นเพื่อนกันได้เลยนะครับค่ำคืนวันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีกับโลกฟุตบอลพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ